กราบสวัสดีและสบายดีบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวพี่น้อง ตอนนี้พบกับสองบ่าวสัญญาคือเก่าพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวสัญญามา โทพี่น้องเนาะ เพราะว่าหมู่บ้านนี่มันจะบ่มีสัญญาณพี่น้อง มันจะอยู่แถวภูเขาสูงผุนจังมีสัญญาณเนาะเฮาจะมาโทในนี้ทั้งหมู่บ้านพี่น้องมาโทในนี้เบิ่งต้นไม้พี่น้องต้นไม้เนาะ ต้นไม้สังเกตเอาพี่น้อง เขาเจ้าขึ้นจนแป้นเมื่อไหร่เนาะ สำหรับ บ้านที่บ่มีสัญญาณอาจจะเป็นแบบนี้พี่น้องเนาะคือบ้านป้อน้องพี่น้องบ่าวสัญญามาเนาะ อยู่เทิงภูเทิงพาเนาะ บ้านป้อน้องของเมืองน้องพี่น้องเนาะมันจะบ่มีสัญญาณเลยพี่น้อง บ่าวสัญญาจะมา ใส่สัญญาณบ่อนนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าทั้งทั้งหมู่บ้าน จะมาใส่ลักเครือข่ายในนี้เนาะในหัวโพนนี่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าขึ้นมาในหัวโพนนี่มันจะพอได้แซดพี่น้องพอได้แซดกับได้โทเนาะแต่ว่ามุงอื่นจะบ่มีหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ความใกล้กับหมู่บ้านถือว่าบ่าวสัญญามาสิเขาฮอดเป็นหลักพี่น้องไปไปรับชมนำกันความใกล้เนาะนี่พี่น้องคือได้ยางออกจากบ่อนเสื่อมต่อสัญญาณเนาะ เพราะว่าพ่อได้โทรเมื่อบ้านนะนะพันคันไผอยากมีเวียกมีงานก็ต้องได้มาโทรอยู่พี่น้องพี่น้องผู้เนาะอยู่กกแต่เนาะถือว่าอยู่สวนมันเนาะ ทางออกกับหมู่บ้านก็พอแห้งพี่น้องเอ้ย กลางค่ำกลางคืนเนาะวัยรุ่นจะลายพี่น้องนี่นี่เนาะคันมาคนหนึ่งสองคนมาบ่ได้พี่น้องเนาะ มันหกปลามันหกแห้งเนาะ บอนมาเสื่อมต่อสัญญาณ ของบ้านป้อน้องพี่น้อง นี่จะเป็นถนนหนทางพี่น้องถนนหนทางใหญ่เนาะแต่ว่าลูกไม้บ่อึดพี่น้องแถวนี้เนาะ ลูกไม้บ่อึด นี่ นี่จะเป็นถนนหนทางพี่น้อง ทางไปผุนจะไปอันแก่งอะล่องพี่น้องเนาะแต่ทางนี้จะเป็นบ้านป้อเนาะพูนหมู่บ้านพี่น้องบ่ใกล้ๆนึงเนาะ บ่าวสัญญาจะได้ย่างเมื่อหมู่บ้านเนาะ เพราะว่ามาเสื่อมต่อสัญญาณพี่น้อง เพื่อจะได้โทรเมื่อบ้านเนาะอยาก โทรบอกพี่ๆน้องๆอยู่บ้านว่าได้เมื่อมื้อนั้นมื้อนี้เนาะ แต่ว่ามันลำบากแห้งพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้มาฮอดพี่เนาะ ป๊าดเถอะพี่น้อง บ่เคยหูเคยเห็นว่าสิมาใกล้ปานนี้พี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วก็แถวนี้ก็เป็นธรรมชาติ แล้วก็งามในหูในตา เพราะว่าเลี้ยวไปทางนั้นก็มีแต่ภูแต่ผาเนาะพี่น้อง มีแต่ภูแต่ผา แต่ว่าหมู่บ้านนี่จะแปลกแนวหนึ่งพี่น้องเนาะ ปูป้าบ่อยากมีเนาะปูป้า เพราะว่าเขามัก ใส่เครื่องช็อตหรือว่าอัน มักผ้าเนาะ เฮ็ดให้ป้าดับเนาะแต่ว่าลูกไม้นี่บ่อึดพี่น้องลูกไม้นี่เนาะ นี่คือลูกไม้บ้งลูกไม้ไหลพี่น้องเนาะ ออกนอสองๆพี่น้อง เบิ่งค่ะมันเหี่ยวเนาะแต่เขาเจ้าจนบ่ได้กินเนาะเพราะว่ามันลายเกินแถวนี้พี่น้อง มันลายเกินและลายโผดก็ว่าแม่นเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย จะเป็นทางเมื่อหมู่บ้านเขาเนาะบ่าวสัญญายางมาบ่ได้ขี่รถมอไซค์มาพี่น้อง ได้ปะไว้อยู่เฮือนเนาะ เพราะว่าอยากมาสัมผัสเบิ่งบรรยากาศหรือว่า บ่อนได้มีสัญญาณเนาะสุดท้ายก็เขาเจ้าบอกมาในหมู่บ้านว่า บ่อนบ่าวสัญญาอยู่หันมันมีสัญญาณพี่น้อง แต่ว่าบุงอื่นบ่มีเลยเนาะ แม้แต่สิโทรยังบ่มีในบ้านพี่น้อง นอกจากโทรศัพท์ตั้งโต๊ะนี่ยังพอได้โทรอยู่ดำขีดเนาะ แต่ว่า มือถือแบบเฮานี่แบบสัมผอกสัมผัสนี่ถือว่าแห้วเลยพี่น้องเนาะ แห้วเลยเฮ็ดหยังบ่ได้ แถวภูแห่งนี้มีสิ่งลึกลับหลายพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าขึ้นไปหาของป่าวังใดนี่เนาะ เขาเจ้าว่าพ่อพี่กงก่อยพี่น้อง พี่กงก่อยห้องเนาะ แต่เขาเจ้าว่าคันบ่เสือก็ขึ้นไปนำกันพี่น้องผู้ลูกนั้นเนาะ บ่าวสัญญาบ่หันขึ้น เพราะว่าหมู่บ้านนี่บ่าวสัญญา มาสามครั้งแล้วพี่น้องแต่ว่าลืมหมดทั้งทั้งหมู่บ้านเลยเนาะ เพราะว่าอัน มาสุดได้ก็ได้ลิ้นได้กินกับ อันพี่น้องหรือว่าของชาวบ้านบ้านป้อเนาะบ้านป้อน้องเนาะ แต่ก็ลืมเขาเจ้าหมดเลยพี่น้อง นี่จะเป็นน้ำมาจากภูเขาพี่น้องเนาะ ภูเขาเป็นน้ำใสๆพี่น้องเอ้ยนี่ ตามถนนหนทางเนาะเป็นน้ำใสเขาเจ้าจะเฮ็ดนาแซงคันว่า บอนมีคืออยู่หลุมคือบัน แก่งอะล่องพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดนาแซงเนาะนี่ น้ำจะใสคักเนาะ จะไหลลงสู่พุ่นแหละพี่น้องหอมผู้หอมผ้าพุ่นแหละเนาะ ย่ำหน้าจะมาบ่จากใดพี่น้องแท่นี้เพราะว่าน้ำมันลายเนาะมันต้นมาแต่ผู้ มันเป็น ธรรมชาติพี่น้องอยู่เทิงผู้เนาะมัน ว่าง่ายๆว่าคือน้ำออกบ่อเนาะมันจะต้นมาเรื่อยๆเนาะคือคือทั้งทั้งหมู่บ้านเขาเจ้าก็ใส่น้ำบ่อนเดียวกันนะพี่น้อง คือน้ำเขาเจ้าต่อมาจากภูเขาพี่น้องเอ้ย เขาจะอาบอยู่ในบ้านพุ่นเนาะ แต่หมู่บ้านนี่แปลกแนวหนึ่งพี่น้องเนาะ แปลกที่ว่าเหล้าเขาต้องอยู่อยู่นอกเนาะเหล้าเขานี่พี่น้อง จะอยู่อยู่นอกเนาะเขาเจ้าบ่ได้ไว้ในในบ้านเพิ่นว่าคาลัมพี่น้อง คาลัมเพิ่นเลยไว้อยู่ในนอกบ้านเนาะ นี่พี่น้อง เหล้าเขาเขาเจ้าจะไว้ทางนอกเนาะ จะไว้นอกบ้านแต่ละคนเนาะ เขาเจ้าจะบ่ไว้ในบ้านเนาะ หมู่บ้านนี่แปลกพี่น้อง คือทางนั้นก็มีเหล้าเขาพี่น้องเนาะ เหล้าเขาหมู่บ้านนี่จะอยู่ทางเทิงเนาะ เพราะว่าเหล้าเขาต้องอยู่ ใต้บ้านเหนือบ้านพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าถือมาแต่ฮีตของประเพณีของ อีพ่ออีแม่ของเพิ่นก็ว่าแม่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นหมู่บ้านป้อพี่น้องหมู่บ้านป้อน้องเนาะ ลงไปพุ่นก็จะเป็น บ้านอาล่าพี่น้องเนาะ บ้านอาล่า หมู่บ้านนี่ขึ้นกับเมืองนอกหมดพี่น้อง ถนนหนทางทางนี้ถือว่าดีแต่ว่าทางลมรถใหญ่จะมาบ่ได้เนาะพี่น้อง ความบักแก่งอะล่องบ่ได้เนาะ นี่จะเป็นหมู่บ้าน บ่าวสัญญามาแต่เชื่อมต่อพี่น้องป้อไก่เลยถือว่าโน่นตัวนั้นพุ่นเนาะ โน่นตัวพุ่นพี่น้องเป็นลักเนาะ เพื่อสิย่างมาหอดพี่ มันใกล้เกินนะพี่น้อง หมู่บ้านนี่ก็ประมาณ สี่สิบนี่แหละพี่น้องเนาะ สี่สิบหลังคาเฮือนประมาณนั้นแหละท่านบอกว่าประมาณนั้นแหละบ่าวสัญญาว่า ตามเบิ่งในหูในตาเนาะแต่บ่ได้ถามเขาเจ้า ป้าเถอะพี่น้อง นี่จะเป็นสวนผักของชาวบ้านเนาะ สวนผักของชาวบ้านที่น้ำไหลลงพี่น้องพุ่นเหล่าเขาพี่น้องอยู่ป่าพุ่นเนาะ โอ้โหพี่น้อง มีแต่เหล่าเขาหมดพุ่นเนาะ เขาเจ้าเจ้าไว้เหล่าเขาอยู่นอกบ้านพี่น้องเนาะ แต่เหล่าเขาของ เขาเจ้า ผู้หญิงจะตักบ่ได้เนาะตักได้แต่ผู้ชาย ตักมาให้เมียอยู่เฮือนอยู่ชาติแล้วเมียก็ได้ตั้มเนาะ นี่พี่น้อง คือเหล่าเขาเนาะ ปุ้ยพี่น้องคันคือทางบ้านบ่าวสัญญานี่เขาเจ้าหลักกันอึกกระทึกลึกล่ามเนาะแต่ว่าทางนี้ จนเจนบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีเขาเจ้าจะหักษามูลเสือเขาเจ้าไหวเนาะพวก มันบ่ได้ธรรมดาเด้พี่น้อง คือเราเขาทั้งๆที่เขาเฮากินเนาะ ไปไว้อยู่ป่าเนาะอยู่โน่นทางนั้นมีแต่เราเขาเมื่อแถวป่าพวกพี่น้อง ทั้งๆหมู่บ้านไปไว้เราเขาทางนั้นเนาะแต่ว่าหมู่บ้านอยู่ทางนี้พี่น้อง แปลกสุดๆเลยเนาะ จะเป็นหมู่บ้าน โอ้พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาพี่เมื่อยเนาะ บ่ฮู้ว่าหมู่สิอยู่หรือบ่เนาะ ป้าดเท่าเลียนกันใส่หลายอยู่พี่น้อง เขาบ่ลา บ่เพิ่นเฮ็ดหยังสัญญาณบ่มีก็กดเนาะ โอ้ ตัดคลิปบ่เลยเฮ็ดได้นะ สบายดีจานสบายดี ว้าท่า นี่ พากันเฮ็ดหยังอันนี้อึกกระทึกลึกล่ามอยู่ฮะฮะ
จีบผู้สาว
โอ้ ใช้บ่าวพรได้บ่าวพรอยู่ไส
ว่าพร
อยู่เฮือนก็อาทิตืบหัน
ไปหายไปใส่เลยอยู่พุ่น
โอ้
ลงไปหามันนึง
เราลาไปเอาไหม
อยู่เฮือนจุเติม
อยู่เฮือนจิตืบหัน
เราเฮ็ดหยังนะหัน
อันนั้นสวยไปหาคลิป
กินเหล้า กิน
บ่าวพรหันใด ป้าโธ่ บ่าวพรพี่น้อง
นี่เฮือนแคมแคมทาง
ปล่อยให้บ่าวสัญญายางมาคนเดียวเนาะว่าว่าอัน ที่แรกเพิ่นว่าว่าอัน สัญญาทานี่เด้อบ่าวพรไปสวยนาก่อนว่าไปสวยนาแป้งพันบ่ได้ได้ว่าถ่ายคลิปยันเขาเหม็นว่ะ
คอมเมนต์
จังหน่อยเฮาสิมาเอาโตอ่ะ
เงียบเลย
บ่าวพรฮักเหลี่ยมบ่าวสัญญาพี่น้องฮักบ่ปากยา
ให้รับแล้ว
สักวันบ่าวบ่าวสัญญาสิเฮ็ดคืนว่าบ่าวพรทานี่เด้อว่าบ่าวสัญญาสิไปเลยเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าเฮือนไผเกาะเฮือนไผเกาะ
เพิ่นที่เติมเพิ่น
จุยเติม
เพิ่นที่เติม
รถรถจักรตัวได้สา
น้ำบ่าวพร
เออเขาเห็นจอดอยู่หันสงสัยอยู่แม่นอยู่นั่นแหละ
โอ
รถ้รถลาวเลยจอดอยู่
กับไผกับอาจารย์ขมัน
เออแม่น
แม่น
โอ
อยู่นั่นแหละ
ไปห้อง้มากินข้าวทุกวันเลย
เพิ่นลืมบ่าวสัญญาเลยเนาะพี่น้องแต่บ่เป็นหยังเนาะ เอาพี่น้องคลิปนี้เฮาก็ได้มามาฮอดบ้านเพิ่นแล้วเนาะ มาฮอดบ้านเพิ่นแล้ว เฮาก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้อำลาพาจากให้พี่น้องเบิ่งเครือข่ายหรือว่าลักสัญญาณอันที่บ่าวสัญญาไปหั้นเนาะถือว่าใกล้เป็นหลักพุ่นพี่น้องเอาคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้อง